ซีรี่ส์อีสานนิทานก้อม ตอนฉันถูกปรักปรำ พอชง เครื่องดื่มน้ำสมุนไพรและพฤกษชาติ สามสิบสอง ชนิด อยากให้คุณอยู่ทำดีไปนานๆ Fresh Mint ยาสีฟันสมุนไพรจากธรรมชาติ เย็นสดชื่น ลดอาการเสียวฟัน ชีวิตมีไว้ให้สดชื่น พีไว้ ผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผม และหนังศีรษะ ผมไม่มีวันตาย
โอ้ย พามาหยังนี่
ค่อยๆไก่มันสิตื่นนั่งลงนี่
ไก่ใสอยู่นี่ตั้งโดนไม่เห็นไก่จักโต
ปากไก่มันสิตื่นว่ารู้เรื่องวะนี่
เอ้ย มึงเอามือไปจกดากมึงให้กูดมติ มึงดมมึงติ
คือจังซี่ เฮามาทงหน้าแม่นบ่เฮาเห็นไก่ตัวนึง เฮาเลยจับมัดขาไว้ใต้ต้นไม้ฝั่งหุ่น
เป็นหยังคือบ่เอาซูมุมไว้
เออว่ะ คือคิดบ่ได้ว่ะ
โอ้ไปละไปละสมองเฮ้ยมีโมโง่แบบนี้ ให้สิคบกับคบเถอะกูพูดเรื่องละ
เฮ้ยเอา เอาเชือกมัดบ่ได้ที่ไก่น่ะ เดี๋ยว โยนไว้ก็บ่ได้เนาะ
เฮ้ยปวดปวดเว้ย ใส่ไก่อยู่ใส่
ถ้านี่ละมัดไว้อยู่หม้องนี้ล่ะ
นี่นะ
เออ
มิจะเสียงนี่นี่
เอา ไก่หายไปไสวะ ย้อนโอ้โหนั่นล่ะ บอกว่าอย่าเสียงดังเสียงดังไก่เสียไปเลยนี่
ไก่เสียจังไหนมัดไว้ไก่ไม่สิอยู่เองไหนมันก็ไปทั่วที่ละวะ
เออ หรือว่า
ว่า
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 อีกจะเชื่อว่ากูตบเลย
หรือว่าสิเว้ย ปอบสิเอาไก่เข้าไปกินบ่วะ
เอ้ยสมัยใดแล้วมีดอกปอบนั่น
ทางหมู่หาเขาบอกกันเบิดบ้าน ว่าปอบมันบ่ฮอดหมู่บ้านเฮาแล้วเขาเว้ามาเนาะ
เฮ้ย
เฮ็ดอีหยังกัน
น้องหมวย
หมวย
เอายังยังยังอีกยังบ่ลงอีก มึงออกมาจากหลังกูเดี๋ยวนี้ ก็บักเด่นแล้ว มันว่ามันจับไก่ไว้ว่าซั่นว่าเสียไปแล้วเหรอปอบเอาไปว่าซั่นว่า
ชาวบ้านเขาลือกันว่าปอบมันสิกินไส้ กินไก่ แล้วก็กินเลือดสดๆ
ฟังหัวกันก่อนได้บ่ อัน ซอยซอยหาไก่เนี่ย
บ่ว่างสิไปซื้อของเฮ็ดธุระโอ้ย
เอ้ยน้องหมวยเดี๋ยวก่อนซอยไอ้หาไก่ก่อน
ซอยหาแล้วได้อีหยัง
ไอ้เอาไก่ตัวนี้ไปลงแข่งขัน คันได้รางวัลมานี่ไอ้สิแบ่งให้น้องหมวยนำ
แล้วอ้ายฮู้ได้จังได ว่าสิชนะ
อ้ายเนี่ยนะจอบเบิ่งไก่ตัวนี้มาโดนแล้วมันไปส้นสนามใดนี่มันชนะกวาดรางวัลมาทุกสนามเลยจนซุมื้อนี่เจ้าของเขาร่ำรวยเลย
มันสั่นก็ได้ ว่าแต่ไผน่ะ มันนั่งเฮ็ดหยังอยู่ผู้เดียว
โอ้ น้องมวย เป็นอีหยังนี่ ไร้สาระ ปอบ ว้าวว้าวไก่ไปแล้วล่ะ
โอ้ โห บักป๊อบ มันแล่นหนีหยังกันวะพวกบ้าดิ เอ้ย ป๊อบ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 
อีหยังนี่โอ้ยหนีอีหยังกันมานี่หัว
ป๊อบป๊อบ
เออ
มัน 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 เออ มัน มันแล่นตามซุมเฮามา มันสิมากินตับกินไส้ซุมเฮานี่ล่ะ
แม่น เลือดนี่เต็มปากเต็มมือเลยสงสัยมันสิกินไก่บักเด่นน่ะที่มัดไว้ใจต้นไว้น่ะนะ
แม่นอีหลีติว่าเป็นปอบพะนะ
อีหลี เอ้ยเอ้ย
สู้ย่านอีหยังนี่เฮ้อแล้วสู้พากันแล่นให้หยังนี่
ก็เห็นแล่นตามมาบ่ปากบ่เว้าอีหยังสิมากินตับกินไส้ซุมเฮาแม่นบ่ เศร้าเว้าไปเลยอีปอบ
โอ้ย
ข้อยบ่ได้เป็นปอบอีหลีหรอก มันต้องมีเรื่องอิหยังจักอย่างน่ะเฮ็ดให้เป็นจั่งซี้ ไสบอกมาดู
นั่งเว้าได้บ่ เฮาเมื่อยแล่นนำพวกนี่
เออเออเออฟังฟัง
โอ้ยเฮาน่ะไปซอยงานอยู่บ้านข้างๆเพิ่นแล้วเฮาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเบิดมื้อข้าวก็บ่ได้กินเฮ็ดจนแล้วงาน หัวเฮาก็ฟูโตเฮาก็เหม็นเฮาก็เลยว่าสิกลับบ้านมาอาบน้ำพอย่างมาแล้วเฮาหิวก็เลยแบบแวะกินข้างทาง คันเอาของกินงานบุญมากิน แล้วปากกับมือคือมีแต่เลือด แสดงว่ากินของดิบของสดแม่นบ่ มันบ่แม่นเลือดเจ้าของสดดอก มันเป็นน้ำหวานน้ำแดง เฮากำลังกินน้ำแดงอยู่เฮาได้ยินคือจั่งว่าคนย่างมาข้างหลังเฮาก็เลยตกใจน้ำแดงก็เหี่ยใส่มือใส่ปากนี่
น้ำแดงอีหลีว่ะ
ฮะ
โอ้ย ค่อยโล่งใจไปแน่
เออเฮ้ย
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เอาแต่ก่อนอื่นน่ะเช็ดปากเช็ดมือออกก่อนบ่
โอ้ย เหนียวไปเบิด
อืมส่วนผมสีสีฟูๆจังสิ เอานี่ไปเลย พี่ไว้สาผมแล้วก็บำรุงผม ผมสิได้นุ่มสลวยสวยเก๋คือจังเฮานี่อือมีทั้งแชมพูครีมนวด แล้วก็เซรั่มพร้อม เอาไปเอาไปใส่เบิดนี่ล่ะ
โห
ขอโทษพลอยเด้อที่เฮากล่าวหาว่าพลอยเป็นปอบ
อ้ายก็ต้องขอโทษคือกัน ที่บ่ถามให้รู้ความจริงซะก่อน
ไอ้บ่เกี่ยวเด้อ ไอ้แลนน้ำบักเด่นซื่อ
โอ้ จังซี่นะที่เขาเอิ้นว่าฟังบ่ได้ศัพท์จับไปกระเดียดหั้นน่ะ
ๆคือหยังไอ้โง่ไอ้บ่เข้าใจ
ก็เปรียบเทียบซื่อๆว่าคนเฮาฟังหรือเห็นอิหยังบ่แจ่มชัดและเอาไปเว้าไปบอกผู้อื่นต่อจนกลายเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดไปเบิดนั่นน่ะ
อ๋อ นี่นี่นี่หมวยเลยหมวยเลยไอ้บ่ไอ้บ่เกี่ยวไอ้บ่เกี่ยวหมวยหมวยหมวยเลย
แหม